Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
ใครบอกว่าฉันเป็นผัวลอเลี้ยว ฉันเป็นเพื่อนสาวกันจ้า เออ เป็นเพื่อนสาวกันบนสวรรค์นะคะ ได้รับมอบหมายจากเทพีอิรูเมียให้ลงมาตามนางนะคะ เออ อีลอเลี้ยวเนี่ยไม่กลับสวรรค์แล้วนะคะ น่าจะติดผู้อยู่บนโลกมนุษย์นะคะ อ่ะ วันนี้ลงมาแล้วก็ขอหยิบชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดแบบว่าคริสต์มาสเหมือนกัน อุ้ยธนูนี่คือเก๋อีดอก ธนูกระเทยเวอร์ อ่ะ มาค่ะว่าจะเปรี้ยวไหมไปดูนะคะ โอ้ fighter ห้าแล้วกูไม่โดนล้วงจนกีบานเลยรอ อ่ะมาค่ะกระเทยเกิดที่บนโลกมนุษย์แล้วนะคะ ก็ต้องเต้นด้วยท่าเต้นบนสวรรค์นะคะ เออบนสวรรค์เขาจะไม่ได้เดินแบบธรรมดานะเขาจะเดินกันแบบนี้นะคะบนสวรรค์เพราะว่าสอนโดยเทพีอิลูเมียนะคะ เออ สอนมาให้เดินถอยหลังแบบนี้ เป็นแบบไมเคิลแจ็คสันแล้วเนึ่งอ่ะเดี๋ยวซื้อรองเท้าก่อนนะคะ เป็นสีแดง สีแดงน่าจะเหมาะกับคริสต์มาสนะคะ เออ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าความสามารถของรองเท้านะคะ อีดอก เอาสีให้มัน match กันพอกระเทยอ่ะ เออ ยิงไปโดนไหมมึงว่าโดนมะ โดนด้วยอีดอก <laughs> อ่ะมาค่ะ จะบอกว่าเออกระเทยไม่ได้ main Yorn นะคะ skin นี้กระเทยก็คือไม่ค่อยได้เล่นเนาะคิดถึงเวอร์ก็เลยหยิบมาเล่นนะคะ และจะบอกว่าคนที่เป็น main Yorn ก็ต้องทำใจนะคะ เออ ถ้ากระเทยเล่นโง่เห็นกระเทยเล่นโง่แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ด่าได้เลยนะคะ ว่าเออโง่จังทำไมเล่นโง่จังนะคะ <laughs> เอามารีซิขอรูดหน่อย ขอรูดหน่อย ขอรูดหน่อย เออ ยังไม่แรงนะ อุ๊ยอมทำไมอะอมฉันทำไม อ๋อ จะให้ฉันทำมังกร ตีมังกรให้หล่อได้ค่ะ มันอุ้ยมันมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะแบบนึงนะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยมาเยอะเลย โอ้โอ้มึงได้หรอ ได้หรอ มานี่ค่ะอีเด็กต้าก่อนเลย อีดอกผมแดงไม่ได้แปลว่าเก๋นะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ตีมังกรก่อน โอ้ยมังกรเดินออกมาแล้วแม่ ไม่ได้ไม่ได้มันต้องรีแน่เลยนี่ไง โอ้เอา เดี๋ยวแม่ตีให้ก่อน ตีไปค่ะ ตีไปค่ะ เออเอาไปเก็บแก้วมณีมรกตก่อนเร็วๆ เออ อุ๊ย อมอีกแล้ว ผู้ชายอมเก่งเวอร์ก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ มาสิ มาสิ มานี่สิ เก๋เหรอ ถือดาบไม่ได้แปลว่าเก๋ เออ มานี่สิ มานี่สิกระเทยจะลูดนะ ลูดค่ะ เข้ามาทำไม ออกไป เออ โอ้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 เออ ไปไปก่อนไปก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยิง ยิง กระเทยยิง กระเทยยิงอยู่ ยิงอยู่ ยิงอยู่ ยิงได้อยู่ ยิงได้อยู่ โอ้ย อีทาชิมันหนีไปแล้วแม่ ถอยมาก่อน เออ โอ้โอ้โอ้ออกไปนะ ออกไปนะ โอ้
You have been defeated.
มาค่ะเอาใหม่ เอาใหม่เลยอีดอกลุมกระเทยคนเดียวเลยงงมากมาทำอะไรเลนนี้กันหมดเลยอะอีพวกนี้นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอิทาชิอิทาชิอีดอกทุกตัวล้วงกูหมดเลยทุกตัวล้วงกูหมดเลยอืมอย่าให้กูได้ของนะอีดอกโอ้ตอนนี้ได้ดาบแดงมาแล้วค่ะ น่าจะเข้าหน่อยๆแล้วแหละอย่าให้ฉันได้ของคิหรือว่ามูลานะจะลูดให้แบบฉ่ำเลยมาสิมาสิมาสิกลัวป้อมมึงนะมาสิมาสิยิงยิงยิงกระเทยยิงอยู่กระเทยยิงอยู่เอออ๋อจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ก็คือปล่อยกวางเหลียวหลังไปก่อนเออเออใครโดนกวางนี้จะเป็นกระเทยทั้งหมดนะคะ จะบอกก่อนกวางเหลียวหลังของฉันอันนี้คือเป็นคำสาปนะคะอีดอกจะบอกให้ เป็นคำสาปจากสวรรค์ถ้าใครโดนอันนี้คือจะต้องเป็นกระเทยทั้งหมดนะคะเออ <laughs> โอ้ยอย่าอมฉันได้ไหมอย่าอมเล่นค่ะไม่ต้องอมเล่นนะคะซีฟเดี๋ยวจะไม่มีหนีเนาะเออเดี๋ยวแป๊บนึงฉันอยากได้ป้อมนี้ยังไงอะโอ้ยอย่าอมเล่นค่ะแม่ ฉันหนีได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกว่าว้ายว้ายอมฉันเร็วอมฉันเร็วอมฉันแล้วอมหน่อยกระถอย โอ้ ยังไงล่ะยังไงล่ะนางซิด จังหวะเมื่อกี้เป็นยังไงล่ะอีดอกหลอนกันเลยอมเล่นเก่งเป็นยังไงล่ะไม่มีหนีเลย <laughs> ปัวหนึ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอแดงก่อนนะคะเพราะว่าจะได้แบบตีสโลเนาะเออ ยังไงคะแม่โป๊ะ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 มานี่ก่อนขอเคลียร์เลนก่อนนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งโด อย่าพึ่งโดเออยังไงยังไงยิงเข้าไปเลงคนล้านกวางเหลียวหลังสาบกระเทย โดนด้วยนะคะใครเป็นกระเทยอีนี่เป็นกระเทยหรือเปล่าแพนด้าหล่อนจะมาเป็นเชฟอะไรในนี้คะกระเทย เลิกก่อนเลิกเป็นเชฟก่อนอีดอกอ่ะไปค่ะข้างบนมากับเอ่ยรอเลี้ยวนะคะเดินข้างๆไม่สวยชุดนี้ไม่สวยชุดนี้ไม่เก๋ไม่เลิศ นะคะกิ้งไปเลยค่ะกิ้งไปแล้วกระเทยก็ยิงยิงไป ulti อุ้ย ulti สวยเวอร์อีดอกเป็นแบบ ulti กระเทยอ่ะไม่ใช่ ulti ตัวผู้ชายอ่ะอันนี้คือ ulti ของกระเทยค่ะเนาะเออยิงเข้าไปซอยกระเทยซอยอยู่ซอยให้อยู่นี่นี่ double kill ไปซีแบบเก๋ๆเลยเออ เอามาเดี๋ยวขอขโมยแดงก่อนเลยนะคะอีดอกเทพเจ้าก็ขี้ขโมยนะคะบอกก่อนเอามาค่ะอุ้ยอุ้ยข้างบนเยน่าเยน่าไปค่ะฟอเรนแทงมาเลยอุ้ยไม่โดนมานี่ค่ะอีกระเทยเยน่าขอยิงหน่อยเออจะมาลำตัดเป็นระบำอินเดียอยู่ฉันไม่ได้จ้างนะจ๊ะอย่ามั่นเนาะเออยังไงมานี่ค่ะมานี่ค่ะคลิปก่อนหนึ่งแมตช์เออจะได้รวยๆค่ะอีดอกยิงกวางเหลียวหลังไปอุ้ยไม่โดนใครเลยอีดอกกระเทยยิงบงเวอร์ จังหวะนี้ยังไงนะจุดจุดนี้เวลานี้ยังไงคะสามนาฬิกาบวกแปดพิกเซลโอ้โอ้สาวผมแดงสาวผมแดงอย่ามานะอย่ามาทำฉันอย่ามาทำฉันอุ้ยแรงมากแรงมากกระเทยแรงเวอร์มานี่ค่ะอุ้ยมันดูดเลือดยิงไปเลยมันชาร์จติดแล้วแม่โลด นี่คือการล่อนะคะอีดอก มานี่ค่ะคิดว่าฉันเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะเด็กต้าไม่ใช่จ้ะฉันคือกระเทยบนสวรรค์ค่ะเออลุกเล็บเจลเวอร์หล่อนมันหลงกลฉันแล้วล่ะ <laughs> มานี่ค่ะอุ้ยปล่อยเจ้าแม่นาคีในป้อมเลยนะคะมาให้เจ้าแม่นาคีแทงให้เรากระเทยก็จะยิงป้อมให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงเจ้าแม่นาคีสิป้อมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเย็นหน้ามันมาแก้แค้นแล้วแม่มันมาแก้แค้นแล้วถอยไปอมฉันหน่อยอมฉันหน่อยช่วยด้วย
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คลิปก่อนนะคะปัวปัวปัวเออกระเทยยิงแรงแล้วเวอร์ลดอุ้ยมุลามาสามาแล้วโอ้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 อย่าอย่านะอย่านะรอนปล่อยฉันไปเถอะฉันขอโทษขอโทษขอโทษเลยอย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีดอกทำบุญนะคะอีดอกยังมีบุญอยู่ มาดักผู้ชายก่อนอุ้ยผู้ชายมานี่ยิงไปเลยค่ะยิงไปเลยค่ะโอ้โอ้โอ้ผู้ชายมาเยอะเกินมาเยอะเกินไม่ได้ค่ะโอ้ เพราะความสวยจนโดนตุยไปเลยอีดอกอ่าอย่าเพิ่งจบเดี๋ยวก็เทยจบด้วยค่ะกระเทย flicker มาเลย <laughs> flicker มาเลยกูไม่ทันกูไม่ได้อยู่ในเฟรมตอนจบนะคะอีดอกเออยังไงอีดอกจะมาเป็นเออคนตายคนแรกผู้กำกับเขียนบทให้ตายคนแรกไม่ได้นั้นยิงยิงยิงอีดอกมาทำไมกระโดดมาทำไมกระโดดมาเอาอะไรยิงยิงอยู่โอ้โหไม่เข้าเลยอีดอกไม่เข้าเลยทุกตัวล้วงกูหมดทุกตัวล้วงกูหมดเลยเยน่าตายไปก่อนหนึ่งแมตช์โอ้โหยิงยิงเร็วๆมันจะตายแล้วแม่ยิงยิงโอ้ย แข่งมากอีพวกนู้นคือแข่งมากผู้ชายฝั่งนู้นคือแข่งมากเวอร์นะก็เธอเจาะไม่เข้าเลยค่ะเออยังไงก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตรงนี้คือต้องเคลียร์ creep ก่อนละ เคลียร์ creep ก่อนละแม่ เออยิงไปก่อนยิงไปก่อนเออ โอ้โอ้ยังไงต่อรอเลี้ยวยังไงคะกระเทยยังไงหล่อนมาเร็วๆสิยังไงแม่โอ้โอ้โอ้มันจะมาแจกซาลาเปาแล้วแม่มันเออ
You have been defeated.
อีดออีแพนด้ากระโดดชุดเดียวกูตุยเลยงงมาก ยิงกระเทย โดนไหม โดนโดนด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตังก่อนอีดอกอีกนิดนึงจะได้ของแล้วเออ ยิงอีกรอบนึงยิงกระเทยโดนด้วยนะคะเออมาสิมาสิเออนี่อุ้ยอิทาชิอิทาชิอิทาชิเดินไปไหนอะเดินไปไหนอะแม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะมาแย่งมันจะมาแย่งเจ้าแม่นาคีเหรอมันจะมาแย่งเจ้าแม่นาคีเหรอวายไม่ได้ค่ะมานี่ค่ะมานี่อุ้ย หนีเก่งนะอีดอกทองโอ้โหแล้วหลอกให้กระเทยเดินอ้อมด้วยแป๊บนึงค่ะกระเทยกำลังเดินอยู่เดินไปอยู่จุดๆนี้ยังไงซอยค่ะซอยกระเทยซอยซอยซอยเออ รูดไปเลยนะคะรอด อย่านะ อย่านะ ฉันอู้อู้อู้ข้างล่างมึงมันเจาะบ้านเราแล้ว อีนันน่ะอีเวเลสน่ะมันเจาะบ้านเราแล้วแม่อุ้ยยังไง อย่าทำเจ้าแม่นาคีนะ ฉันต้องปกป้องเจ้าแม่นาคีก่อน มานี่ค่ะ ลูดหนึ่งแมตช์หวานๆตายไปเลย เป็นยังไงล่ะทาชิอีดอก งงมาก ถ้าสมมติกูยังยิงไม่แรงนะ กูจะเอาธนูขว้างไปแล้วนะอีดอกไม่มีกระสุนแล้วนะหมั่นไส้มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ หล่อนเข้ามาในวงนี้ วงนี้สวยนะกระเทยเข้ามาเลย เออเดี๋ยวอุ้ยโอ๊ยโอ๊ยทุกตัวลงกูหมดเลย โอ๊ยกระโดดใส่กูยับกระโดดกระโดดใส่กูยับเลย มานี่ค่ะ ตายไปเลยอย่ามั่น จบบ้านมันเลยค่ะ เออ อ่ะเราเรียกขึ้นสวรรค์ได้แล้วค่ะ อิลูเมียให้มาตามนะคะ